พชเที่ยวพอดีสัปดาห์นี้จะพาคุณไปเยือนหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่มีทั้งความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางภูมิปัญญา ที่ถ่ายทอดและถักทอวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ สะท้อนออกมาเป็นลายผ้าซิ่นถิ่นนาตาโพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผมตีวิวิทย์บวรกีรติขจรนะครับกับรายการพชเที่ยวพอดีซีซั่นที่ 3 แล้วนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเยือนหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวเสาะหาของดีทั่วเมืองไทยครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรต้นไม้เขียวขจีเต็มไปหมดเลยนะครับอากาศดีมากนี่ครับท่านผู้ชมครับลองฟังเสียงนะฮะได้ยินเสียงอะไรไหมฮะ โอ้โหเสียงนกเสียงธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเสียงที่ไพเราะมากนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ยักษ์นะฮะซึ่งเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของอำเภอบ้านไร่เลยนะฮะถ้าเกิดผมมองจากตาเปล่าเนี่ยคิดว่าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยน่าจะโตมาไม่ต่ำกว่าเป็น100 ปีแล้วครับ
มันแน่อยู่แล้วล่ะตี ดูจากขนาดรากและลำต้นมหึมาขนาดนี้ไม่ร้อยปีก็ไม่ไหวแล้ว เพราะต้นไม้ยักษ์ที่คุณกำลังชมอยู่นี้ คือต้นเชียง ไม้เนื้ออ่อนอายุราวๆ 400 ปี ต้องใช้ 40 คนกางแขนโอบถึงจะรอบ แต่ก่อนนั้นบริเวณนี้มีต้นเชียงขึ้นอยู่มากมาย แต่เมื่อกาลเวลาผ่านพ้น ผู้คนอพยพเข้ามาตั้งรกรากกันมากขึ้น จึงทำให้มีการโค่นไม้ใหญ่ไปทำที่อยู่อาศัย จนปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียงต้นเดียว ตั้งตระหง่านท่ามกลางป่าหมากนับพันต้น ชาวบ้านแถวนี้ขนานนามไม้ยักษ์ต้นนี้ว่าต้นผึ้ง เหตุเพราะมีบรรดาผึ้งหลวงมาทำรังอยู่นับร้อย สร้างทัศนียภาพและเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจได้เป็นอย่างดี
สวัสดีครับผ
อ้าวสวัสดีครับ
มอันนี้พี่อะไรครับ
ผมพี่โหน่งครับ
ครับ
ณรงค์ยศคำทิพย์ครับพัฒนากรประจำตำบลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ครับผม
อ๋อ ของที่นี่เลยนะครับผมตีนะฮะ
ที่นี่เลยครับผม โอ้สวัสดีครับผม
ครับครับ
ครับที่อำเภอบ้านไร่นอกจากจะมีธรรมชาติอันสมบูรณ์งดงามแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ยังมีหมู่บ้านโอทอปการท่องเที่ยวหมู่บ้านนึง
อ่าฮะ
ที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาวิถีชีวิตของการทอผ้าไว้เนี่ย
โอ้โหหมู่บ้านไหนครับพี่
หมู่บ้านนาตาโพ
หมู่บ้านนาตาโพอยู่ไกลจากที่นี่มากไหมฮะ
ไม่ไกลครับเชิญเลยครับผม
ไปเลยนะฮะโอ้โหไป ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะที่ผมอยู่ตรงนี้นะอยากจะบอกว่าอากาศมันสดชื่นมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ท่ามกลางไร่อ้อยกว่าพันไร่เลยใช่ไหมครับพี่
ที่นี่ก็จะมีวิถีชีวิตเนี่ยที่คงความดั้งเดิมในแบบฉบับของคนลาวคลั่ง
ครับ ลาวคลั่งนะลาวคลั่งนี่คืออะไรฮะคำว่าคลั่ง
คือขี้มดชนิดหนึ่งอะที่เขาจะมาเป็นวัตถุดิบเนี่ยในส่วนของการที่จะเอามาย้อมผ้า
ครับ อ๋อ
ให้เส้นฝ้ายเส้นด้ายต่างๆเนี่ยออกมาในโทนของสีแดง
อ๋อคลั่งมาจากขี้มด
ใช่
นึกว่าผมนึกว่าคลั่งแบบบ้าคลั่งเป็นคนลาวที่บ้าคลั่งไม่ใช่นะฮะ
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ไม่ใช่ลาวบ้าอย่างนั้น
<laughs>
บ้านนาตาโพได้ตั้งตามชื่อของตาโพที่ย้ายมาจากถิ่นอื่นได้มาบุกเบิกที่ดินแห่งนี้เพื่อทำนาและได้ละทิ้งถิ่นฐานโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นโดยไม่กลับมาอีก ต่อมามีชาวบ้านได้เข้ามาอยู่อาศัยและยังคงเรียกว่าบ้านนาตาโพสืบมาชาวบ้านในละแวกนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวลาวครั่งที่อพยพมาจากประเทศลาวกว่า300 ปีก่อน
โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับเนี่ยอุ๊ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ท่านนี้คือใครครับพี่
อ๋อผู้ใหญ่บ้านบ้านนาตะโพครับผู้ใหญ่อำไพ
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่อำไพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมตีนะฮะผมตี
ค่ะ
นะครับผมสำหรับผ้าที่นี่เป็นผ้าประเภทไหนครับ
ค่ะก็จะเป็นผ้าฝ้ายจกลายโบราณของนี้ประเภทที่เราเป็นใช้เป็นของผู้หญิงก็เป็นผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่นมีอยู่5ประเภท
ครับ เป็นผ้าซิ่น ครับ
ค่ะของเราก็จะมีผ้าซิ่นดอกดาว
ครับ
ผ้าซิ่นการแล้วก็ผ้าซิ่นมูก
ครับ
แล้วก็มัดหมี่มัดหมี่ก็จะมีมัดหมี่ลวดกับมัดหมี่ตาค่ะ
สามละ โอ้ก็มีแยกไปอีก
ใช่
นะครับมีทั้งหมด5ประเภทแล้วถามถึงเอกลักษณ์ของผ้าทอที่นี่ครับมีเอกลักษณ์ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอกลักษณ์ของเราเนี่ยเอาสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ที่พบเห็นให้มันเกิดลวดลาย
ว่าแต่สวยมากนะฮะลาย
ค่ะ เพราะตัวนี้จะเป็นผ้าของผู้ชายค่ะใช้ห่ม
สวยงามมาก อ๋อห่มได้
ไปห่มค่ะไปห่มแล้วก็ ไปเที่ยวสาวกลับด้านค่ะ
อ่ะอ๋ออีกด้านหนึ่ง
ใช่เอาข้างสวยออก
โอเคเอาด้านนี้ออกนะฮะ
ค่ะ ค่ะจะเอาด้านนี้ออก
นี่ครับ
อันนี้ค่ะจะเป็นผ้าห่มโบราณแต่เรามาประยุกต์ณปัจจุบันตรงนี้ประยุกต์เพื่อให้เกิดลายตัวเนี้ยเวลาคลุมไหล่เนี่ยตัวเนี้ยจะได้โชว์ดูด้านหลังนี่
อ๋อเดี๋ยวขอลองได้ไหมฮะยังไงฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อมันจะเป็นโชว์ตรงนี้พอดี
ตัวเนี้ยค่ะไปเที่ยวงานบุญเพราะสมัยก่อนเราหาเสื้อกันหนาวไม่ได้ก็ต้องใช้ผ้าห่มตัวเนี้ยห่มทับไปอีกทีหนึ่งไปเที่ยวงานบุญหรือไปเที่ยวจีบสาว
ครับ อ๋อ
ถ้ารักสาวแล้วอาจจะเอาตัวเนี้ยไปฝากเอาผ้า
อ๋อแล้วก็มางี้มาห่มด้วยกันหนาวหนาวอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ก็จะได้ลูกสะใภ้ไงจะได้รู้ว่าลูกสะใภ้คนไหน
ดูยังไงฮะ
ก็จากผ้าไงเพราะว่าผ้าอันเนี้ยครอบครัวไหนทอเรา
แลกเปลี่ยนผ้ากันเงี้ยเหรอ
ค่ะก็เอาผ้าของเราให้สาวเรารักเขาเลยเหมือนจองแล้วเราก็เอาของสาว
ครับ อ๋อก็เหมือนสลับกัน
มาใช้อย่างเงี้ยสลับ ใช่
ถามพี่นงหน่อยดีกว่านะครับว่าสำหรับในกรมการพัฒนาชุมชนนะฮะ
ได้ครับได้ ครับผม
มีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้าโอทอปอะไรที่นี่ยังไงบ้างครับ
อ๋อเราก็จะเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่ว่า ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันขึ้นมาในส่วนของผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
มาขึ้นทะเบียนสินค้าโอทอปนะครับเพื่อมาคัดสรรสินค้าคัดสรรดาว 1 2 3 นะครับ
ครับ
ในส่วนของ ระดับ1 1 ถึง 3เนี่ยเราก็จะ
ดาว 1 ถึง 3 ดาว
นำผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
มา พัฒนาในด้านขององค์ความรู้นะครับแล้วก็นำไปสินค้าเนี่ยพัฒนารูปแบบของสินค้าให้มีความหลากหลายนะครับในส่วนของ ถ้าในลักษณะของผู้ใหญ่อำไพเนี่ยก็คือด้วยคุณภาพสินค้าเนี่ยก็มีมาตรฐานนะครับเราก็จะสนับสนุนนะครับในส่วนของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับสินค้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราเน้นเรื่องเชิงพาณิชย์ปุ๊บ เรื่องวัฒนธรรมเรื่องเอกลักษณ์ตรงนี้มันจะไม่ได้ทำไม่ได้รักษาไว้เพราะว่าเราจะต้องทำตามออเดอร์ตามคำสั่งของลูกค้าและวิถีหรือขบวนการผลิตเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิถีไปหมู่บ้านนาตาโพของเราตรงนี้นะคะทำการเกษตรพร้อมที่เราชอบใน โทนมิติอย่างเรียบง่ายแต่ว่าการทำของเราเนี่ยเราก็เน้นคุณภาพเรื่องความละเอียดแต่ว่าเราไม่ได้เน้นเพื่อจะทำเป็นอุตสาหกรรม
นอกจากความหลากหลายในเรื่องของลวดลาย และเทคนิควิธีการทอแล้ว ผ้าทอของบ้านนาตาโพยังเป็นทั้งกุศโลบาย และสายสัมพันธ์ที่คอยยึดโยงคนในชุมชน ให้รักและภูมิใจในถิ่นฐานบ้านเกิดอีกด้วย
อุปกรณ์ที่เราจะทำเรื่องผ้าทอค่ะตัวเนี้ยเป็นรีดเม็ดอะค่ะอิ่วฝ้ายตัวเนี้ย
อ๋อก็เป็
ดอกฝ้ายค่ะ
นดอกฝ้าย
ค่ะตัวนี้คืออีเอาอิ่วก็เอาเม็ดออก
ครับ
เอาเม็ดออกแล้วก็ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นของผู้ชายทำให้แล้วเราก็จะ
อ๋อ ก็คือ
เอามาทำทอ
ก็คือหมายว่าผู้ชายก็เป็นหน้าที่ที่ผลิต
เครื่องมือ
เครื่องพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ผู้หญิงก็เป็นคนทำอีกทีเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีกุศโลบายใช่ไหม
ค่ะ ทำ ค่ะ
วิธีการดูผู้หญิงดูอะไรดูยังไงฮะในการมาเป็นภรรยาหรือการมาเป็นแม่ศรีเรือนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าสมัยก่อนเนาะเราถามคุณปู่
ครับ
และกับคุณตา
ครับ
บอกว่ากว่าจะได้คุณยายคุณย่ามาเนี่ยดูยังไง
ครับ ดูยังไงฮะ
ถ้าไม่มีผ้านุ่งเชิงแดง
ครับ
ไม่มีผ้าจกผ้านุ่งใส่เนี่ยแสดงว่าครอบครัวเนี่ย ไม่มีความเอาใจใส่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความขยันหมั่นเพียร
อื ม ครับ
จากที่จะขอ500 บาทก็เหลืออยู่ประมาณสัก
โอ้มูลค่าลดลงเลย
5 บา ทอะไร ใช่สินค้าพวกนี้ทอไว้ พวกเครื่องนุ่งห่มเพื่อจะออกเรือนต่างๆตัวเนี้ยเขาขอแพงมากนะคะ 1,200 1,200อะค่ะรุ่นคุณปู่คุณย่าเขาพูดให้ฟัง
ครับ อืม ครับก็
แล้วก็ตัวเนี้ยอุปกรณ์การทำตัวเนี้ยอีกส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าผู้หญิงไม่นั่งทำประเภทอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่มีโอกาสที่จะเลือกคู่เองเราไม่ได้คุยหนุ่มไงถ้า
ยังไงฮะยังไงฮะ
อ้าวก็นั่งปั่นตัวเนี้ยน้ำมันตะเกียงแพงเมื่อก่อนนะคะต้องจุดตะเกียงไงคะมันยังไม่มีไฟฟ้า
ครับ ครับ
เราก็จะนั่งปั่นฝ้าย
ครับ
รอแล้วก็นั่งคุยกับหนุ่มหนุ่มมาก็จะมีงานทำก็จะพวกแกะเม็ดละหุงแกะข้าวโพ
อ๋อ อ่า
ดดึงฝ้ายดึงหญ้าออกจากฝ้ายก็นั่งคุย
ครับ อ๋อ
พ่อแม่ก็แอบดูในบ้านว่าไอ้หนุ่มบ้านไหนเนี่ยมีแต่คุยทำงานเป็นไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกคู่ช่วย
<laughs> ครับ ครับ อ๋อนี่ก็เป็นวิธีการเลือกคู่ดูคู่ในสมัยก่อน
อย่างเงี้ย ใช่ ใช่
สำหรับเรื่องราวเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักและก็ชาญฉลาดมากๆนะครับสำหรับคนในยุคโบราณ เพราะว่าเขาสามารถหาหลักการแล้วก็หาเหตุผลมาให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถปฏิบัติตามได้อย่างถูกครรลองคลองธรรมได้อย่างแยบยลเลยครับ
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright TV ผ่านโซเชียลมีเดีย www.brighttv.co.th Facebook YouTube Twitter Instagram คนเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright TV 20